สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูบุ้งอีกเช่นเคยนะคะ มาค่ะมาค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สระมหัศจรรย์ สระโอะ สระเออ สระอัว ลดรูปนะคะ มาค่ะ เรามาดู คำแรก ลด ถ้าเราสะกดก็ลอโอดอลดนะคะ อ่ะ เรามาสังเกตกัน ลอโอดอลด มีรูปสระโอ เห็นไหมลดรูป เหลือแค่นี้ มา เรามาต่อ เกย กอเอยอ เกย มาค่ะ เรามาดู สระเออ เห็นไหมลดรูป กอเอยอ เกย ค่ะ สอ อัว ดอ สวด อ่ะ เรามาดูกันนะคะ สระอัว ลดรูป สออัว ดอ สวด มาค่ะ มาต่อนะคะ สระโอะ ลดรูป เห็นไหมคะ ที่ผู้หญิงถือหนังสือนั่นคือสระโอะนะคะ เรียกว่าสระโอะ ใช้เขียนคล่อมพยัญชนะ เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ เช่น โต๊ะ โบะ โละ โกะ อย่างเงี้ย เป็นต้นค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันเลยดีกว่า ต่อไป สระโอะ นะคะ ถ้าคำที่มีตัวสะกดสระโอะ จะหายไปเรียกว่าสระโอะลดรูป คำที่มีตัวสะกด หายไปนะคะ เรียกว่าสระโอะ ลดรูปนะคะ อย่างเช่น ลด คด บด ดง ซน ขน ตน ผมนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆคือสระโอะใช้เขียนคร่อม พยัญชนะนะคะ เมื่อไม่มีตัวสะกดแบบเมื่อกี้ แต่ถ้ามีตัวสะกด สระโอะจะหายไป คือหายไปหมด ทั้งสระโอะ และวิสัญชนี แต่เราออกเสียงสระโอะอยู่นั่นเองนะคะ ไหนค่ะ ต่อไป ตัวอย่างนะคะ เช่น คำว่า ลด ลอโอดอลดใช่ไหมคะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นแค่ลอลิงกับดอเด็กใช่ไหมคะ ก็คือรูปที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ กับเสียงเนี่ยมันคนละเรื่องใช่ไหมคะ เพราะว่าสระนะคะ เขาบอกว่าเรื่องของสระเนี่ยมีสองลักษณะคือเสียงแล้วก็มีรูปนะคะ เมื่อมันไม่มีรูปแต่เสียงต้องมายังต้องมาอยู่ใช่ไหมคะ แต่เรามาลองสะกดกันต่อนะคะ คอลอโอดอลดนะคะ คอโอดอคดมาต่อต่อ บอโอดอบด ดอโองอดง เห็นไหมคะ ลดรูปนะคะ หายไปเลยนะคะ ซอโอนอซน ซน ขน ขอโอนอขน ต้น ตอโอนอ ต้น ผอโอมอ ผมนั่นเองค่ะ มาค่ะ เรามาต่อนะคะ สระเออลดรูป เป็นไม้หน้านะคะ สระเออ เรียกว่าสระเออ ใช้เขียนค่อมพยัญชนะเมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะ สระเออลดรูปเป็นไม้หน้านะคะ เสียงก็ว่าสระเอ เช่นจอเออ เจอ บอเออ เบอ ผอเออ เผอ กอเออ เกอ เสียงสระนะคะ เสียงสระมันจะเป็นไม้หน้า ใช่ไหมเออ สระเออลดรูปเป็นไม้หน้า เห็นไหมคะ อ่ะ อาจจะยังไม่เห็นภาพเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ อ๋อ สระเออ มีตัวสะกดก่อนนะคะ สระเออ ถ้าคำที่มีตัวสะกดเป็นตัวยอ สระเออจะหายไปบางส่วน เหลือเพียงไม้หน้า และมีตัวยอเป็นตัวสะกด เรียกว่าสระเออลดรูปนะคะ จำไว้ว่าถ้ามีตัวยอเป็นตัวสะกดนะคะ สระเออบางส่วนเนี่ยมันจะหายไป เหลือแค่ไม้หน้าหรือตัวยอเป็นตัวสะกด เรียกว่าสระเออลดรูปนะคะ อย่างเช่น กอเอยอ เกย ตอเอยอ เตย ลอเอยอ เลย นะคะ ตอเอยอ เลย ขอเอยอ เหย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มา เรามาดู อันนี้มาถึงตัวอย่างจริงๆแล้วนะคะ เกย เห็นไหม สระเออ มียอยักษ์สะกด เห็นไหม เห็นไหม สระเออ กอเอยอ เกย ตัวยอมาแทนอ นะ ตัวตัวยอมาแทนอเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเหลือแค่ก็จะเหลือแค่ไม้หน้า นะทุกตัวเลยตอเอยอเตยตัวยอมาแทนออ่างใช่ไหมคะแต่เหลือแค่ไม้หน้าก็จะเขียนเป็นเปลี่ยนเป็นรูปตอเอยอเตยอย่างนี้ อันนี้เหมือนกันเขยขอเอยอเขยเห็นไหมตัวยอยักษ์มาแทนตัวออ่างแต่ว่าไม้หน้าหรือว่าสระเอที่เราเรียกกันสระเอยังอยู่เห็นไหมรอเอยอเลยอันนี้ก็เหมือนกันตัวยอยักษ์มาแทนออ่างนะคะแต่ไม้หน้ายังอยู่นะคะก็กลายเป็นรูปอย่างนี้นะคะรอเอยอเลย ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนอเอยอ เนยชอเอยอเฉย อ่าต่อไปเรามาดูสระอะไรเอ่ยวอแหวนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สระอัวสระอัว ดูไม่หันอากาศใส่ให้นะคะนะ ไม่เป็นไรเนาะ ครูพูดเอานักเรียนก็ฟังนะแล้วไปเขียนเพิ่มให้มันถูกต้องเนาะสระอัว ลดรูปเป็นตัววอ สระอัวที่จริงครูต้องมี แม่นอากาศด้วยนะคะตรงขีดแล้วก็วอแหวนนะนักเรียนนะ ไปเขียนเอานะคะ สระอัวลดรูปเป็นตัววอแหวน เรียกว่าสระอัวนะคะใช้เขียนบนหลังพยัญชนะเมื่อไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่าอัว บัว กลัวนะอัวบัวกลัวแต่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  แต่ถ้ามีตัวสะกดนะคะจะลดรูปเรือตัววอเรียกว่าอะไรคะอัวลดรูปนะคะ ถ้าคำที่มีตัวสะกดจะลดรูปเหลือตัววอ เรียกสระอัวลดรูปสระอัวลดรูปนะคะเช่น รวด อวนบวบสวยเป็นต้นค่ะ อ่านี่ก็คือตัวอย่างนะคะ วอแหวนนะคะเป็นพยัญชนะทำหน้าที่ได้ทั้งพยัญชนะต้นสระแล้วก็ยังทำหน้าที่ได้ทั้งเป็นตัวสะกดด้วยนะคะด้วยตัววอนั่นเองนะคะ คำว่ารวด รูปนี้อ่ะคือเสียงอัวใช่ไหมคะ ลออัวดอรวดถูกไหมคะแต่ไม่มีตัวสะกดไม้หันอากาศหายไปก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ หันอากาศหายไปไม่มีตัวสะกดเห็นไหมลออัวดอรวดกวนกออัวนอกวน นะ ไม่มีตัวสะกด ไม้หันอากาศหายไป ก็จะเหลือแค่นี้ค่ะ กอไก่วอแหวนนอหนู กออัวนอกวน เห็นไหมคะกออัวนอกวน เงินอากาศหาย นะ ก็จะเหลือแค่นี้กอไก่วอแหวนนอนหนู ค่ะต่อไปดวง ดออัวงอดวงรูปนี้คือเสียงสระอัวใช่ไหมคะออ่างแม่นอากาศออ่างสระอัว ใช่ไหมคะแต่ไม่มีตัวสะกด ไม้หันอากาศหายไปก็จะเหลือแค่ดอเด็กวอแหวนงองูดออัวงอดวงสวยเหมือนกันค่ะสออัวยอสวยแม่นอากาศหายไปนะคะเห็นไหมแม่นอากาศหายไปก็เหลือสอเสือวอแหวนยอยักษ์สออัวยอสวยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ จบคลิปนี้แล้วนักเรียน ก็เข้าใจนะคะส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจให้กดไปเล่นซ้ำอีกรอบนึงนะคะมาเรามา ทำใบงานกันดีกว่า ใบงานเรื่องสระโอะลดรูปนะคะ นี่ค่ะดูตัวอย่างนะคะ คำว่ามดใช่ไหมให้นักเรียนเขียนสะกดคำที่ประสม ด้วยสระโอะต่อไปนี้เห็นไหมคำว่ามด นักเรียนก็เขียนม โอดอมดอ่ะคำว่านกนักเรียนเขียนอะไรนอโอกอนก อ่ะเขียนแบบนี้เลยนะให้ครบจนสิบคำนะอ่ะเป็นงานที่หนึ่งให้เวลาค่ะเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่นะคะอย่าลืมว่าทำแบบฝึกหัดเสร็จครบแล้วอย่าลืมเขียน ชื่อ เลขที่ชื่อชั้นเลขที่นะคะ เขียนลงสมุดเลยค่ะแล้วก็ตอบเลยนะคะ เสร็จยังเอ่ย ไปต่อเลยนะคะ ค่ะต่อไปใบงานเรื่องสระเออลดรูปนะคะ ใบงานเรื่องสระเออลดรูป ก็คือให้นักเรียนเขียนคำที่ผสมสระเออ มีตัวสะกดยอยักษ์ให้ถูกต้องนะคะ ผอเอยอ เผยเนี่ยลดรูปเขียนยังไง เขียนคำที่ถูก เขียนคำที่ถูกเขียนคำที่ถูกนะคะเนี่ยตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเลย ค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเขียนสะกดคำของคำที่ประสมสระอัว หัวแหวนนะคะ ลดรูปต่อไปนี้ตัวอย่างอันนี้มีตัวอย่างให้ดูนะคะ บวกใช่ไหมบออัวกอบวก นะ เป็นต้นค่ะอันนี้ป่วย ปอ อัว นอ ปวนปวนไม่เอกปวด นะคะอันนี้ปวน เข้าใจไหมคะอ่ะอย่างข้อหนึ่ง ดวงก็เขียนดอ บวก อัว บวกดออัวงอ บวกงอ ดวง นะคะก็ดวง อ่า เสร็จแล้วเรามาดูเฉลย ใครไม่ทันก็กดค้างไว้ก่อนก็ได้นะคะ อ่ะดูซิ เรียนทำถูกไหม อ่า นี่เฉลยข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะ อ่า เรามาดูเฉลยต่อเลย อันนี้ข้อหนึ่งถึงข้อสิบเหมือนกันค่ะ ค่ะ มาดูเฉลยต่อเลย อันนี้ข้อหนึ่งถึงข้อหก โอเค เสร็จแล้วเก่งมาก เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ แล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ สามชิ้นนี้มีคะแนนค่ะ งั้นวันนี้ครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ